เป็นเรื่องของข่าวเมื่อวานนี้นะครับพอดีมีผมได้รับการสอบถามจากนักข่าวหลายสำนักนะครับ ในเรื่องว่าคุณพงศพัฒน์เองนั้นได้มีการส่งคนไปแจ้งความ นะครับ ในเรื่องของการทำลายป้ายหาเสียงนะครับซึ่งผมได้ตรวจสอบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกฎหมายของพรรคก็ดี หรือว่าในส่วนของผู้สมัครก็ดีก็ขอเรียน ท่านสื่อมวลชนนะครับ ว่าคุณพงศพัฒน์เองนั้นไม่ได้มีการส่งใครไปแจ้งความนะครับ ในเรื่องของการทำลายป้าย นะครับ เพราะว่าผมเรียนว่าวันนี้ครับ คุณพร้อมพงษ์ได้พูดไปแล้วว่าเหลือเวลาอีก 20 กว่าวัน ทางพรรคเองนั้น ได้มุ่งเน้นนะครับ ในเรื่องของการนำเสนอนโยบายไปสู่พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร แล้วเราก็ได้บอกมาตั้งแต่แรกครับว่าเราจะหาเสียงด้วยความสร้างสรรค์นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องป้ายที่อาจจะถูกทำลายไปบ้าง ผมเชื่อว่าก็อาจจะเป็นธรรมชาติของการหาเสียงทั่วไปของประเทศไทยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทางพรรคเองไม่ได้สนใจที่จะติดใจเอาความหรือว่าต้องถึงขนาดว่าจะส่งคนไปแจ้งความนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะทำการชี้แจงท่านสื่อมวลชนก็คือเรื่องของโพลนะครับ หลายคนนั้น มาถามเยอะมากนะครับ ว่าวันนี้โพลทุกสำนัก หรือว่าเรียกว่าโค้งที่2นั้นพรรคเพื่อไทยมีคะแนนนำคู่แข่งนะครับ ผมเรียนว่าทางท่านผอ.การเลือกตั้งนะครับ ทางกองอำนวยการการเลือกตั้งผู้ว่ากทม.พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยผมเรียนว่าตอนนี้ทางพรรคเองไม่ได้ให้ความสำคัญกับโพลมากนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครเป็นคนนำหรือใครจะเป็นคนตาม แต่ที่พรรคเองให้ความสำคัญและสนใจก็คือว่า ตัวเลข ที่โพลต่างๆบ่งบอกว่ายังมีผู้ที่ยังไม่ตัดสินใจมากน้อยแค่ไหน นะครับ เพราะผมเชื่อว่าตรงนี้จะเป็นตัวเลขสำคัญในการที่จะทำให้ พรรคเพื่อไทยประสบความสำเร็จในการเอาชนะใจพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าจากวันนี้เหลืออีกประมาณ3อาทิตย์กว่าๆนั้น จะเป็น3อาทิตย์ที่พรรคเพื่อไทยเองนะครับ จะนำเสนอนโยบายต่างๆสู่พี่น้องประชาชน อย่างเช่นวันนี้ก็ได้นำเสนอนโยบายเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน ว่าพรรคเพื่อไทยนะครับ โดย ผู้สมัครหมายเลข9ของเรานั้นจะดูแลชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพได้อย่างไร และผมเชื่อว่าในอาทิตย์ต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องของการจราจรนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการขนส่งมวลชนต่างๆ ซึ่งผมเชื่อว่าตรงนี้ครับทางพรรคให้ความสำคัญ และก็หวังว่า ตัวเลข ของทุกๆโพลนะครับที่นำเสนอว่ายังไม่มีผู้ตัดสินยังมีที่คนที่ยังไม่ตัดสินใจกี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับพรรคจะเน้นนำนโยบายต่างๆลงไปสู่พี่น้องประชาชนให้มากที่สุด เราเองนั้นได้ส่งรถนะครับ7คันเพื่อที่จะออกไปตระเวน 50 เขตของกรุงเทพมหานครและเปิดทั้งหมด 150 เวทีในการนำนโยบายเหล่านี้ลงไปสู่พี่น้องประชาชน นอกจากเวทีปราศรัยย่อยแล้วนะครับพรรคเพื่อไทยเองยังมีเวทีใหญ่อีก3เวทีคือวันที่15 กุมภานะครับจะจัดที่เคหะบางกะปินะครับวันที่22 กุมภาจะจัดที่ตรงฝั่งธนนะครับตรงสะพานพระราม 8นะครับและเวทีสุดท้ายครับก็คือวันที่ 1 ก่อนเลือกตั้งนะครับจะจัดที่สวนลุมก็คือตรง พระราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6นะครับตรงสวนลุมตรงนั้นเราจะจัดเป็นเวทีสุดท้ายและผมเชื่อว่าวันนี้ครับพรรคเองให้ความ หลายคนก็มาถามที่ผมได้เรียนไปแล้วว่าโพลนำรู้สึกอย่างไรนะทางพรรคเองก็ขอบคุณทุกโพลทุกสำนักนะครับเข้าใจว่าคงจะเหน็ดเหนื่อยในการไปทำโพลแต่ว่าทางพรรคเองให้ความสนใจมากที่สุดในเรื่องของผู้ที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะลงคะแนนเลือกใครเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเหลือเวลาอีกไม่กี่อาทิตย์พรรคก็พร้อมที่จะทำงานเต็มที่ในการที่จะเสนอนโยบายสู่พี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านสื่อมวลชนนะครับฝากข่าวไปบอกพี่น้องประชาชนครับว่าหลังจากนี้ทุกวันพุธพรรคเพื่อไทยจะนำเสนอนโยบายเพื่อที่จะ ทำงานให้กับท่านอีก4 ปีข้างหน้าก็หวังว่าท่านจะรับนโยบายเหล่านี้แล้วก็ไปพิจารณา นะครับแล้ววันที่เลือกตั้งท่านก็จะ มีคำตอบอยู่ในใจครับว่าท่านอยากให้ใครมาดูแลกรุงเทพมหานครของเราซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะครับขอบคุณครับ